ครบรอบ 28 ปี QPM ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาผลงานอย่างสร้างสรรค์และมีคุณภาพ ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเราด้วยมาตรฐานระบบบริหารงานคุณภาพ เราได้รับความไว้วางใจให้ดูแลและบริหารโครงการทั้งอาคารชุด อาคารพาณิชย์ และหมู่บ้านจัดสรรมากกว่า 380 โครงการ เรายังคงทุ่มเทแรงกาย แรงใจ เพื่อให้ลูกค้าของเราได้รับการบริการที่ดีที่สุด เติมเต็มทุกสุนทรียภาพของการพักอาศัย ด้วยทีมงานสนับสนุนจากส่วนกลางที่มีประสบการณ์ ทีมงานบริหารงานมืออาชีพ ที่พร้อมส่งมอบการบริการที่เข้าใจ และสามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการของทุกรูปแบบการดำเนินชีวิต และนอกจากนี้ QPM ยังคงมุ่งมั่นดำเนินธุรกิจ ควบคู่ไปกับการรับผิดชอบต่อสังคม ไปพร้อมๆกับการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้พักอาศัย ด้วยคำมั่นสัญญาที่ว่า มุ่งมั่นพัฒนา ด้วยผลงานคุณภาพ